ไทยได้รับข้อความเกี่ยวกับการเรียกร้องถึงการเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชน ฮ่า ดูเหมือนว่าเราต้องหาทางแก้ไขปัญหานี้แล้วสิ หืม เว็บเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศงั้นเหรอ อ่า รู้แล้ว ทำทัวร์เที่ยวในประเทศของเราดีกว่า ไหนๆเราก็ขึ้นชื่อเรื่องการต้อนรับขับสู้ การเป็นเจ้าบ้านที่ดี ก็น่าจะส่งเสริมให้ทุกคนมาเที่ยว แถมยังเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนได้ด้วย
โฮ้ ไทยทำเว็บท่องเที่ยวงั้นเหรอ รับลูกทัวร์จำนวนจำกัดซะด้วย เว็บท่องเที่ยวเหรอครับ คุณไทยทำออกมาใช้ได้เลยนะเนี่ย ไทยนำเที่ยวเองด้วยงั้นเหรอ
เอ๊ะ ไทยทำทัวร์ด้วยเหรอพี่ชาย
หืม
คนไทยทำทัวร์ด้วยเหรอเนี่ย
ไหนไหนมีข่าวอะไรมาอัปเดตกันน่ะ อ้าว ไทยทำทัวร์งั้นเหรอ
โห อาไททำทัวร์งั้นเหรอ
อ้าว คนไทยทำทัวร์ด้วยล่ะ มีพาทัวร์ทั่วทั้งสี่ภาคเลย
ว้าว พี่ไทยเปิดทัวร์ด้วยล่ะค่ะ
เอ๊ะ ไหนดูสิ มีคนสนใจมากไหมนะ ยา คนที่สมัคร มีแต่เพื่อนๆในอาเซียนทั้งนั้นเลยนี่นา อีตายแล้วอะ เห็นแบบนี้ต้องไปศึกษาขนบธรรมเนียม ประเพณีแล้วก็มารยาทของเพื่อนๆในอาเซียนซะแล้วสิ อืม ประเทศอินโดนีเซียไม่ควรใช้มือซ้ายรับหรือส่งของ แถมยังไม่ชอบให้จับหัวหรือลูบหัวเหมือนประเทศเราอีกด้วย ต่อมาก็มาเลเซีย ประเทศนี้ก็ไม่ควรใช้มือซ้ายรับหรือส่งของเหมือนกัน แถมถ้าจะชี้อะไรให้ดู ก็ควรใช้นิ้วโป้งมือขวาแทนนิ้วชี้ด้วย ของประเทศฟิลิปปินส์นั้น ก็ควรนัดเวลาเร็วกว่ากำหนดสักสามสิบนาที เพราะฟิลิปปินส์ต้องการเวลาเตรียมตัวเลยควรเผื่อเวลาไว้ แถมฟิลิปปินส์ก็ชอบพูดคุยอยู่ตลอดเวลา เราก็ควรรับฟังและสนทนากับเขาด้วย ส่วนของสิงคโปร์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนรักความสะอาด ก็ต้องจัดเตรียมสถานที่ให้สะอาดถูกใจเขา แถมเขายังเป็นพวกตรงต่อเวลาแบบสุดๆด้วย ถ้าเรานัดเขาไว้ก็ไม่ควรเลทเด็ดขาดเลย ต่อมาก็เวียดนาม เราไม่ควรให้ของฝากหรือที่ระลึกเป็นพวกผ้าเช็ดหน้า ดอกเบญจมาศ หรือของที่มีสีดำ เพราะเวียดนามถือว่าเป็นของอัปมงคลที่แจกในงานศพ เราควรให้พวกขนมนมเนย ผลไม้ หรือเทียนหอมเครื่องหอมต่างๆจะดีกว่า ต่อมาก็บรูไน บรูไนเป็นอิสลามเลยไม่ควรมีเนื้อหมูในส่วนอาหารของเขา แถมเวลานั่งก็ไม่ควรนั่งไขว่ห้าง ควรนั่งให้เท้าราบไปกับพื้นจะดีกว่า มาถึงพม่า พม่านั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพวกนับถือศาสนา และไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขอยู่แล้ว การออกมาข้างนอกตอนกลางคืนยิ่งแล้วใหญ่ แหล่งอบายมุขหรือแสงสีในยามค่ำคืนก็คงต้องขอผ่านกันเลยทีเดียวแหละนะ ต่อมาก็กัมพูชา กัมพูชาไม่ชอบมากเลยล่ะ เวลาที่คนอื่นเอาเท้าไปชี้สิ่งของนู่นนี่นั่น เพราะมันถือว่าไร้มารยาทในประเทศของเขา แถมพวกเขายังมองว่าคนขอทานนั้นเป็นคนเกียจคร้านไม่ยอมทำงานอีกด้วย สุดท้ายก็ลาว ประเทศที่มาเยี่ยมเยียนเราบ่อยที่สุด ลาวนี้ไม่ค่อยชอบเรื่องชู้สาว ควรจะดีดพวกนี้แหละนะ แล้วก็นี่ นั่น โน่น มีเรื่องที่ต้องศึกษาและเตรียมตัวหลายเรื่องเลย วันนำทัวร์
โอ้โห มาถึงแล้วเฟ้ย โอ้ร้อนได้ใจจริงๆเลยนะขอรับ
ฮ่า อากาศสดชื่นจริงๆเลย
ดอกไม้ น่ารักจังเลยอ่ะ
อะ เวียดนามยังไม่ใหม่เหรอ
อั๊วมาแล้วเน้ออาไทย เอ๊ะ นั่นเรือที่พี่ฉันกับคุณไทยทำให้เวียดนามนี่คะ ใช่แล้วเน้อ
แล้วไงเธอมาแบบนี้ล่ะ ไม่นั่งเครื่องบินแบบที่คนปกติเขาทำกันเหรอยะ
แบบนี้มันได้ฟีลกว่านี้เน้อ แถมยังมาเร็วทันใจ
เอาเถอะ วันนี้ทั้งที เราจะทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีพาทุกคนเที่ยวเอง
ล็อกกันไว้ล็อกกันไว้พี่น้องล็อกกันไว้ อย่าอยู่ในความสงบครับ ทุกคนอยู่ในนี้อย่าออกไป อย่าออกไป อย่าออกไปพี่น้องอย่าออกไป พี่น้องเป็นของเรา ล็อกกันไว้พี่น้อง พี่น้องครับ อยู่ในความสงบพี่น้องครับไอ้คนโทรศัพท์เป็นใคร ความสงบ พี่น้องโทรศัพท์เป็นใครพี่น้องเห็นหรือยังครับนี่ใช่ไหมเฉลิมอยู่บำรุงที่มึงอยากเห็น มึงส่งคนมาทำร้ายทำได้เอามานี่ห้ามทำร้ายเขาหยุดห้ามทำร้ายเขาพอแล้วพี่น้องอย่าทำร้าย พอแล้ว พี่น้องหยุด พี่น้องหยุด
เราสักอย่าง เรื่องแค่นี้เราเตรียมแผนสำรองมาแล้ว เอ่อ คราวนี้ก็จะพาไปถนนราชดำเนิน เอ่อเอ่อ เอาเป็นว่าทุกคน คุณพระ ลืมไปเลยว่าเคยมีม็อบ อย่างนี้ต้องพาไปเที่ยวที่อื่นซะแล้ว นี่เลยอันดับแรกก็ต้องภาคเหนือ วัฒนธรรมน่ะสุดยอดไปเลยล่ะ แถมอาหารการกินก็ยังอร่อยสุดๆเลยด้วย สถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะแยะ แถมอากาศยังดีสุดๆเลย ต่อมาก็ภาคกลาง สถานที่ที่ก็สวยงามสุดๆ วัดวาอารามก็อร่ามตา อาหารการกินก็สมเป็นแบบดั้งเดิมของชาววัง การแต่งกายก็สุดยอด แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือที่ทุกคนรู้จักกันดีว่าภาคอีสาน ที่นี่นะอาหารการกินน่ะแซ่บที่สุดเลย แถมการแต่งกายยังเป็นแบบท้องถิ่นที่ทำให้ทุกคนได้รับรู้ถึงวัฒนธรรมไทยด้วยล่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ภาคใต้แสนสวยที่ล้อมรอบไปด้วยทะเลแสนงาม มีเกาะมากมาย อาหารการกินก็เผ็ดสุดๆ เรียกได้ว่าแทบน้ำตาไหลเลยทีเดียว แล้วไคลแม็กซ์ก็คือที่นี่ งานวัดนี้ล่ะ
คึกคืนดีจังนะคะ มีของขายเต็มไปหมดเลยล่ะ
มัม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 
เฮ้ยเฮ้ย มาก่อเจดีย์ทรายกันเถอะ
เราขอด้วยคนนะคะ
โอ้ เหมือนเราจะเมาคนนะคะ
ไหวหรือเปล่าจ๊ะทั้งสองคน นี่ยานะจ๊ะ
โอ้ย ผมขอด้วยคนครับ
หึไอ้นี่เรียกว่าขนมสายไหมสินะ อืม หวานดีจัง วันกลับประเทศ
ไว้ครั้งหน้าดิฉันจะมาใหม่นะคะ โชคดีนะคะคุณไทย
ไว้มาเที่ยวประเทศผมบ้างนะครับ มิงกะลาบา
สนุกมากเลยเน้ออาไท ตามเบียดเน้อ
สลามัตติงคังนะครับ ขอบคุณสำหรับการนำเที่ยวครั้งนี้มากนะขอรับ ใจเจียน
สนุกมากเลยนะคะคุณไทย สลามัตจารันค่ะ ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่แสนอบอุ่นนะจ๊ะ บาจัมปาลากิ
เราดีใจที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคน